สวัสดีค่ะ วันนี้เพจสาระดีดีby Ooy travel พามาไหว้พระที่วัดบางจากนะคะ วัดบางจากอยู่เลขที่ 75 หมู่ 1 ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ตั้งอยู่บนริมน้ำเจ้าพระยานะคะ ฝั่งตรงข้ามกับเกาะเกร็ด อันนี้นะคะ การเดินทางมาค่อนข้างง่ายนะคะ ใกล้ถนนใหญ่นะคะ โดยเฉพาะนะคะ มาจากเส้นทางในกรุงเทพหรือว่า ทางจังหวัดปทุมธานีนะคะ เรามาเส้นราชพฤกษ์นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ เมื่อก่อนเหมือนพี่เห็นช้างองค์ใหญ่อยู่ตรงโน้นใช่ไหมย้ายมาใช่ไหม
ไม่ได้ย้ายค่ะอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เอาตั้งอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นที่มารู้สึกช้างจะอยู่เหมือนไปไกลหน่อยนึง
ไม่ค่ะอยู่
ไม่ใช่เหรอ ยังอยู่ที่เดิมเหรอ
ค่ะไม่ได้ย้ายเลยค่ะ
แสดงว่าเรามานานไปหน่อย <laughs> มาตั้งแต่ยังไม่มีศาลา ก็จะมีประติมากรรมที่น่าสนใจนะคะหลายๆอย่างเลย
สุขจะอยู่ทั้งภพนี้ภพหน้าบุญนี้ก็จะตามเราไปนะพี่เนาะ
อย่างเช่น ช้างสามเศียรองค์ใหญ่นะคะ
ช่วงปีใหม่ช่วงก่อนปีใหม่
ช้างองค์นี้นะคะ ข้างบนนะคะ เป็นที่ประทับของหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนั่งอยู่ข้างบนหลังช้างนะคะ
ยังต้องใช้กระเบื้องอีกจำนวนมากครับสำหรับ เรือนปฏิบัติธรรมของแม่ชีบุญเรือน
อันนี้สามารถนำรถมาลอดใต้ท้องช้างได้นะคะ
แล้วก็
แต่ว่า
วิหารของหลวงปู่บุญจันทร์
มีค่าใช้จ่ายนะคะมีค่าธรรมเนียม นะคะสำหรับ ในโบสถ์นะคะ ในโบสถ์ก็จะมีรูปหล่อของพระหลายองค์เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ดังๆจากทั่วประเทศเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพระที่มรณภาพไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าอยู่ทางซ้ายมือนี่เองนะคะ เยอะมากนะคะ แอดมินเนี่ยชอบมาทำบุญที่นี่จริงๆนะคะ ซึ่ง ศาลาแห่งนี้นะคะ ก็ได้สร้าง ทับโบสถ์เก่าเอาไว้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นโบสถ์เก่าที่ทรุดโทรมไปแล้วนะคะ สามารถไปลอดใต้ท้องโบสถ์ได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเวียนเทียนลอดใต้ท้องโบสถ์ก็นะคะ ถือดอกไม้แล้วก็เดินลงไปลอดใต้ท้องโบสถ์ได้เลยนะคะ ประติมากรรมอีกหนึ่งอย่างของทางวัดที่มีชื่อเสียงนะคะ
อธิษฐานเนาะ
ก็เป็นเรื่องของ
มีปัจจัยใส่ตู้ไม้นะพี่เนาะ
พ่อปู่นิลการนาคราชนะคะ
ชีวิตก็ร่มเย็นเป็นสุขไม่ร้อนกายร้อนใจเหมือนดัง
อันนี้ก็จะนะคะพ่อปู่นิลการนี่ก็จะตัวยาวๆนะคะ
ที่หลังคาคอยคุ้มแดดคุ้มฝนคุ้มลมเนาะ
เขาก็จะทำนะคะ หันหัวไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็อีกหนึ่งเศียรนะคะก็หันเศียรมา
สาธุกับคุณแม่และลูกสาวเขียนชื่อก่อนเดี๋ยวค่อยปัจจัยใส่ทีหลัง
ทางโบสถ์นะคะ แล้วก็จะมี
วันนี้ลูกก็พาคุณแม่เข็นวีลแชร์เข้าไปในโบสถ์ชั้นที่หนึ่งเนาะ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของ
นี่
ตัวโบสถ์ตัวศาลานี้เลยนะคะ
แหละพระในบ้านของจริง
แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่นะคะ
ก่อนที่จะ เอาข้าวไปถวายให้พระที่วัด
ซึ่งเป็น
ก็ตักข้าวให้แม่กิน อิ่มซะก่อนนั่นแหละพระในบ้าน
เป็นพระนะคะประจำวัดนี้นะคะ
เนาะ อนุโมทนาสาธุครับ
หันหน้าออกทางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะหันหน้าไปทาง
เชิญนะครับสายบุญนะร้อนๆมานั่งพักผ่อนตรงนี้กันก่อน
เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะนะคะ
เนาะเพราะว่าวันนี้อบอ้าวกว่าเมื่อวาน
อันนี้ใครสนใจก็ลองมา ไหว้พระดูนะคะ
ก็ดูร้อนดีแต่วันนี้ร้อนกว่าเมื่อวาน
วัดก็เปิดตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะประมาณสัก8โมงนะคะ 7โมง 8 โมงเนาะปิดประมาณสัก 5โมงเย็นสำหรับการต้อนรับ
ร้อนก็ร้อนไปแต่ใจเราเย็น เดี๋ยวยกกระเบื้องหันหน้าอธิษฐานหันหน้าเข้าหาโบสถ์เนาะ อนุโมทนาสาธุกับคุณพี่นะครับวันนี้พาลูกสาวลูกชาย
สำหรับ คนบุคคลภายนอกที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ
มาร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องนี่เนาะขอให้บุญหนุนส่ง
วัดนี้เป็นวัดโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสายมูนะคะ
หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนเนาะ
ใครที่สนใจนะคะ มีหลายอย่างให้กับสายมูนะคะได้มา
มีลูกสาวแล้วก็โตไปขอให้เป็นคุณนายเอามีลูกชายแล้วก็
กราบไหว้บูชานะคะมาลุ้นนะคะ
ขอให้เป็นคุณพระอยากรวยให้ซื้อ
มีบางคนบอกว่าได้เลขได้หวยนะคะได้แม้กระทั่งเลข 6 ตัวก็ได้ไปแล้วนะคะ
เข้ามาแล้วนะครับรับธูปรับเทียนก่อนเลยนะครับด้านนี้นะฮะมา ต้องขึ้นไปกราบนมัสการหลวงปู่องค์นี้ครับ
ใครที่ สนใจก็ลองมาดูนะคะ
นะฮะนี่บุญใหญ่นะครับหลวงปู่บุญยังครับนี่ครับ
สำหรับของดีของวัดนะคะมีหลายอย่างเลยนะคะ
ท่านหยิบธูปหยิบเทียนเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายพาครอบครัวขึ้นไปเลยมีพระคาถาท่องนะฮะ
แม้กระทั่งซุ้มพระเครื่องซุ้ม จำหน่ายนะคะของที่ระลึกจากทางวัดนะคะ ราคาก็
จุดธูปเสร็จแล้วสาธุนะครับแล้วก็ปักไว้นะครับเดี๋ยวถวายสังฆทานด้านบนต่อเลยแล้วก็นำแผ่นทองนะฮะแผ่นทองที่ดังที่สุดในวัดบางจากคือพระองค์นี้ฮะ
ขึ้นอยู่กับรุ่นนะคะ ใครสนใจก็ลองดูนะคะ
รับธูปรับเทียนเลยฮะทุกครอบครัวนะครับขึ้นไปท่องพระคาถาท่านขอบารมีท่านหลายคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับหยิบธูปหยิบเทียนได้เลยนะครับวัตถุมงคลอยู่ด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวท่านดูนะครับปัจจัยของท่านที่จะมาสร้างวิหารหลังนี้หยิบได้เลยครับพี่เสื้อส้มฮะหยิบได้เลยชาววัดบางจากนะครับศรัทธาท่านมาก ศาสนาพุทธของเราก็มีพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับนะฮะไม่ใช่หลวงปู่ทวดนะฮะนี่คือหลวงปู่บุญยังนะฮะเนี่ยมีคนบอกหลวงปู่ทวดเปล่าไม่ใช่นะฮะครอบครัวไหนมาแล้วขึ้นไปก่อนที่เลย ลองใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับหลังจากขอบุญบารมีหลวงปู่บุญยังด้านบนนี่แหละครับนี่คือเรื่องจริงเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับงวดที่อะไร นะ เอาหลายงวดแล้วใช่ไหมอ่ะวัตถุรางวัลที่หนึ่งไปหลายงวดแล้วนะฮะนี่ครับนี่เรื่องจริงนะฮะเดี๋ยวท่านไปขอได้เลยนะครับ หลวงพี่นั่งรอรับสังฆทานอยู่ รอหลวงพี่ก็นั่งรอปฏิสถาน ยังไม่ได้มรณภาพเลยปฏิสถานไปแล้ว อ่ะเชิญครับเข้ามาแล้วไปหยิบได้เลยนะครับธูปเทียนฟรีครับเดี๋ยวทุกท่านหลวงปู่ฮะ มีองค์เดียวนี่แหละฮะหลวงปู่บุญยังนะฮะมาก็ต้องไหว้นะครับอยู่จุดกลางวัดเลยนะครับงานประจำปีนะครับปิดทองช่อฟ้าวิหารดำรงนะฮะ ผมก็เคยได้ยินอยู่นะพระอาจารย์ในยูทูบอยู่นะอยู่วงสอนรามนะฮะอยู่คณะสอนรามน้ำเพชรนะฮะ ครับน้องนุ่นเมฆใจบุญทั้งหลาย
อันนี้ก็จะมีประติมากรรมเรื่องของเวสสันดรชาดกด้วยนะคะ
นะครับ พุทธศาสนิกชนทุกท่านที่
สำหรับใครที่อยากจะนะคะ
มีความศรัทธาในพุทธศาสนา นะครับ
ศึกษานะคะ อยากจะดูว่าในแต่ละตอนของเวสสันดรชาดกนะเป็นยังไงนะคะ ก็ลองมาเรียนดูที่นี่ได้นะนะคะ
ใจบุญทุกท่านนะครับ
ทางวัดก็วันนี้ทางวัดมีจัดซุ้มนะคะเขาเรียกว่าตักไข่ปลาเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ ยืนอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนี้
นะคะ
ก็มีอิฐหินปูนทรายนะครับ
ก็จะมีของรางวัลมากมายนะคะแอดมินก็
ไว้จำหน่ายท่านนะครับในราคา
มาร่วมนะคะ
50 บาท
มาร่วม
สร้างพระนอนองค์ใหญ่นะครับปูนซีเมนต์ก็ถุงละ 100
ทำบุญกับทางวัดด้วยนะคะ วันนี้ก็ จับไป 3
โทษทีโทษ
บาท
ไข่ปลาเลยนะคะ
ทีตักหน่อยตักหน่อย
นะครับ
รางวัลเยอะแยะเลยนะคะ
มีคนสับให้เรียบร้อยนะครับดูนะ
ก็ได้ออกมาเป็น รางวัลเล็กๆนะคะ 3 รางวัลก็สนุกดีค่ะนะคะได้ทำบุญกับทางวัดเนาะ
เชิญนะครับทุกท่านผู้ใจดีเศรษฐีใจบุญ นะครับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับที่
นะคะ เราไม่ได้คิดว่าต้องได้กำไรหรือว่า
นะฮะเชิญเลยนะพี่นะขอเชิญได้เลยจ้าพี่ซื้อตั๋วตรงนั้นก่อนพี่ซื้อตั๋วตรงนั้นก่อนที่เต็นท์นั่นก่อน
ทานในพุทธศาสนา มีจุดประสงค์
ใบละ20 บาท
ติดแน่น
เรียนเชิญนะครับ หินปูนทรายตรงนี้ชุดละ50 บาทนะครับ
ออกไหม
อาจารย์ด้วย
โอ
บ้านพัก
ขอเชิญเลยนะขอเชิญ้นะครับตรงนี้นะครับ
บีบแล้วงัดออก
แม่ชีมีอะไรไหมฮะเดินมานี่มีอะไรไหมครับ
ก็ถุงละ 100
นะฮะก็ขอเชิญตรงนี้นะครับว่า
ทำไมเปิดยาก ด
ไข่ปลาปลาโชคเพียงใบละ20
ี
บาทนะครับ20 บาทนะเพื่อสมทบทุนนะปฏิสังขรณ์วัดบางจากเรานะครับ
แล้วก็ ปูน ก็ตารางวาละ
นะวันนี้ก็
คืออะไร
100 บาท
ขอบคุณนะทีม
ซี
เรียนเชิญเลยนะครับ
งาน
ของมีแค่เนี้ย มันใหญ่
เออเนี่ยตรงนี้ก็ได้ <laughs> หิ้วได้อยู่ ค่ะก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้กันไปนะคะ
ค่ะ
ได้ของมาเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นมีขนมแล้วก็มีทิชชู่นะ ขนมก็เอาให้เด็กๆไปแล้วนะคะ
ตาหวานร่วมกันครับ
มีร้านค้าค่อนข้างเยอะนะคะร้านขายของแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น
นะขอบคุณมากเลยครับผมท่านมีจิตใจเมตตามากเลย
เรื่องของพระเครื่องนะคะของรางของขลังนะคะมีนะ
สอนเรื่องสายขาววิ่งเก่งนะครับ เข้ารถนะครับเข้ารถเดินก่อนครับเพื่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาอยู่ในกุฏิ
คะ นี่ค่ะมีพญานาคราชให้เราไปลอดนะคะ ไปลอดใต้ท้องด้วยนะคะ
ห้องดีๆ
สามารถเดินลอดแล้วก็ขอพรได้ค่ะ นะคะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคะจนถึงหน้า
มาเช้านั้นจะมาก็มาเลย
ไอ้วอนดูดิอะไรวะ
ริมน้ำเลยนะคะ ก็จะมีร้านค้าค่อนข้างเยอะนะ
แบบนี้ด้วย
ร้านอาหารนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ใครชอบของกินอาหารแบบไหนนะคะ อาหารเป็นแบบพื้นเมืองอย่างเงี้ยนะคะ มีขายที่นี่ มีครบค่ะ นี่ค่ะ มาเลยค่ะนะคะ มาลอดใต้ท้อง พญานาคนะคะ ก็ขอพรนะคะ เดินลอดข้ามไปข้ามมานะคะ แอดมินก็เดินลอดไป3ครั้งนะคะ ใครเห็นเขาก็มอง เอ๊ะ <laughs> เราจะได้อธิษฐานนานๆนะ อันนี้เป็นตุ่มอะไรคะพี่
มันเป็นเท้าแสนปมเป็นโรค
อ๋อ
แต่มัน
คันไหม
ไม่คันค่ะ
เหรอ
ใช่เป็นตอนโต
เป็นตอนโต
ใช่เป็นตอน
เขาเรียกอะไรนะ
เชิญครับเชิญ เชิญครับเชิญครับ ตอนนี้อิฐหินปูนทรายชุดละ50 บาทนะครับ ใส่ตู้เลยพี่ทางใส่ตู้เลยนะครับ แล้วก็ เอาถังไปถวายหลวงพ่อนะตรงนี้ครับผม
นี่มาเรื่อง
ปูนซีเมนต์ก็เขียนชื่อที่อยู่ของท่านแปะที่ถุง นะครับแล้วก็ปัจจัยใส่ ชุดละ50 บาทนะครับ
นี่ก็เป็นอาคารนะคะที่กำลังก่อสร้างซึ่งเป็น
ชุดละ 50บาทปูนซีเมนต์ก็ถุงละ 100 บาท
รูปของแม่ตาหวานนะคะ นอนอยู่ อันนี้ใครอยากจะทำบุญก็แวะมานะคะ อันนี้ก็เป็นถ้ำปู่นาคานะคะ ปู่พญานิน นคราชนะคะ ก็เข้ามาดูนะคะ ข้างในก็มีประติมากรรมหลายอย่างเลยนะคะ มีหลายๆเรื่องนะคะ ที่ให้เราเข้ามาดูนะคะ สวยงามค่ะ
เขมโก
โซนนี้ก็จะเป็นโซนปู่ฤาษีนะคะสำหรับใครที่ มีความเชื่อนะคะ หรือว่าบูชาในเรื่องของปู่ฤาษีก็
ร่วมบุญ สร้างเรือนนะคะให้กับแม่ชี
สามารถมา ขอพรตรงนี้ได้นะคะมาทำ
นะคะตอนนี้กำลังสร้างเรือนแม่ชีนะคะ แล้วก็แม่พราหมณ์นะผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมนะคะที่วัดบางจากเนาะนะบุญนี้นะคะอานิสงส์นี้แรงมากอันนี้บุญจะส่งถึงเราทันที
แอดมินก็แวะมาขอโชคขอลาภขอพรจากปู่ฤาษี นะคะ แล้วก็อันนี้ด้านข้างนี่นะคะก็จะเป็นพวก
นะอัตโนมัติเลยค่ะพอเรามีอานิสงส์ใหญ่มาก
ร้านขายวัตถุมงคลนะคะเป็นพวกเศียรพ่อแก่เป็น
นะคะ บอกได้เลยว่ามีอานิสงส์ใหญ่ นะคะ ก็จะเชิญ
พวกวัตถุ
นะคะ ค่ะมาร่วมกันนะคะ
ตรงนี้ก็สักยันต์นะคะ สักเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่า ร่วมบุญกันนะคะกองละ 99บาท
สักยันต์สักลายเนาะนะคะสำหรับใครที่
นะคะกองละ99 บาทดูเลขนี้นะคะบอกได้เลยเอาไว้
มีความเชื่อนะคะอยากจะสักนะคะก็ มาสักตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะว่า พระเจ้าที่มีขนาดนี้
อันนี้ก็จะเป็นรูปของ
นะคะวันนี้นะคะก็ขออัญเชิญนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะมารับรู้ในการที่
น่าจะเป็นโบสถ์เก่านะคะโบสถ์เก่าเมื่อก่อนนะคะ ที่เขาเขียนติด ที่วาด ภาพวาดติด ฝาผนังเอาไว้นะคะ
นะในการ
นี่ก็เป็นนะคะพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะเป็นองค์พระองค์ใหญ่มากนะคะขนาดตึกเลยนะคะอันนี้คือหน้าตักกว้างมากเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นปู่นินนคราชนะคะ นี่แอดมินมาขอโชคขอลาภขอพรให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะใครนะคะอยากจะได้ เลขอะไรนะคะก็อธิษฐานเอาเลยเนาะสำหรับสายมูวัดนี้นะคะมาเต็มจริงๆ นี่คือภายในนะคะบริเวณของถ้ำปู่นาคานะคะ ข้างในสวยงามมากนะคะตอนนี้ตกแต่งจัดเต็มนะคะ ช่วงแอดมินมาครั้งแรกนี้ยัง การทาสีก็ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ก็เป็น ถ้ำปู่นาคานะคะแอดมินก็มานั่งนะคะอธิษฐานจิตนะคะขอนะคะขอโลกขอโชคขอลาภนะคะขอความสุขนะคะให้มีกับ เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะใครอยากจะได้อะไรเราก็มานั่งอธิษฐานจิตนะคะขอเอานะ คะสวยงามมากค่ะนะคะ ค่ะอันนี้ก็มาถึงสุดท้ายของคลิปแล้วเนาะนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับการที่รับชมคลิปของเพจสาระดีดีby Ooy travel นะคะ คลิปหน้าจะพาไปไหว้พระที่ไหนก็มาติดตามดูกันอีกทีนะคะ ส่วนธูปปู่ฤาษีแอดมินจะจุดให้ดูก่อนวันหวยออกนะคะดูในคลิปช็อตนะคะ